สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เราจะเจอกันในวิชาวิทยาศาสตร์ เราจะเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ นักเรียนคะ เรามาดูกลุ่มสิ่งมีชีวิตกันค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตก็จะประกอบไปด้วยมนุษย์ สัตว์ พืชต่างๆนะคะ ที่มีการดำรงชีวิต คือต้องการอาหาร ต้องการอากาศหายใจ มีการเจริญเติบโตและสามารถสืบพันธุ์ได้ ถ้ามีลักษณะแบบนี้เรียกว่าสิ่งมีชีวิตค่ะ เรามาดูกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคนหรือมนุษย์นะคะ นักเรียน คนหรือมนุษย์เนี่ยก็จะกินอาหารโดยใช้ปาก สามารถเจริญเติบโตได้ โดยตอนแรกจะเป็นเด็กเล็กๆที่ยังนอนอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะหัดนั่ง หัดคลาน หัดเดิน แล้วก็สามารถวิ่งได้ใช่ไหมคะ เราอะสามารถเคลื่อนที่โดยการเดินก็ได้ วิ่งก็ได้ กระโดดก็ได้ แล้วก็มีการหายใจทางจมูก และก็มีลูกมีหลานสืบต่อไปได้ อันนี้คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคนหรือมนุษย์อย่างพวกเรานั่นเองนะคะนักเรียน นักเรียนเรามาดูกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์กันบ้างนะคะ สัตว์ก็กินอาหารโดยใช้ปากเหมือนกัน มีการเจริญเติบโตเหมือนกันกับมนุษย์เรานะคะ แต่สัตว์จะมีการเคลื่อนที่ได้หลายแบบ เช่น สัตว์บางชนิดเคลื่อนที่โดยการเดิน การวิ่ง สัตว์บางชนิดเคลื่อนที่ด้วยการกระโดด เช่นอย่างจิงโจ้อย่างนี้ค่ะ จะเคลื่อนที่โดยการกระโดด แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยการบิน อย่างนกประมาณนี้ค่ะ ก็จะเคลื่อนที่โดยการบิน อย่างสัตว์เลื้อยคลาน เช่น งู จระเข้ ตุ๊กแก ไส้เดือน จะเคลื่อนที่ด้วยการเลื้อยคลาน แล้วก็จำพวกปลาก็จะเคลื่อนที่ด้วยการว่ายน้ำ สัตว์ก็มีการหายใจเหมือนกับเรานะคะนักเรียน แล้วก็มีการสืบพันธุ์ สามารถมีลูกมีหลานได้เช่นกันค่ะ สำหรับสัตว์แต่ละชนิดก็จะกินอาหารที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็เคลื่อนที่แตกต่างกันออกไปตามลักษณะของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ นักเรียนคะ เรามาดูกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชกันบ้าง พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูดกินอาหารทางรากนะคะ มีการเจริญเติบโต เคลื่อนไหวได้แต่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ พืชจะมีการหายใจทางใบและขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะคะ พืชไม่สามารถเดินไปที่ต่างๆได้นะคะ นักเรียนแต่ว่าสามารถเคลื่อนไหวตามลมได้มีการเจริญเติบโต เช่นจากต้นพืชต้นเล็กๆก็จะเติบโตเป็นต้นพืชที่ใหญ่ได้นะคะ พืชจึงนับว่าเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะว่าต้องการน้ำ ต้องการอาหาร ต้องการแสงแดด ต้องการอากาศหายใจเหมือนกับพวกเรานะคะ แล้วก็มีการเจริญเติบโตด้วย เราจึงจัดว่าพืชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ นักเรียนคะ ทีนี้เรามาดูในกลุ่มของสิ่งไม่มีชีวิตกันบ้างค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถกินอาหารได้ ไม่สามารถหายใจได้ เคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่มีการเจริญเติบโต และมีลูกหลานไม่ได้นะคะ เราแบ่งสิ่งไม่มีชีวิตออกเป็นสองแบบได้แก่ หนึ่ง สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น สอง สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ตัวอย่างของสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ นักเรียนก็จะมีเช่น อาคารบ้านเรือน รถ ข้าวของเครื่องใช้ เสื้อผ้า รองเท้ากระเป๋า แล้วก็ของเล่นของนักเรียน ของใช้ในครัวเรือน สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพราะอะไรคะ เพราะไม่ต้องการน้ำ ไม่ต้องการอาหาร ไม่ต้องการอากาศหายใจ ไม่มีการเจริญเติบโต และไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ นักเรียนอาจจะดูว่า อ่ะ ทำไมรถเคลื่อนที่ได้ รถเคลื่อนที่โดยการทำไมคะ ใช้คนขับ แต่ถ้าไม่มีคนขับ รถเคลื่อนที่ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง มีมากมายหลายอย่างเลยค่ะ ในโลกของเราเนี้ยที่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น อ่า ตัวอย่างสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็จะได้แก่ดิน หิน น้ำตกที่สวยงามต่างๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่อยู่ในป่าลึกๆ อย่างเงี้ยค่ะ นัก นักเรียน ลม ฝน พายุ แล้วก็ท้องฟ้าอากาศที่เรามองดู อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะให้ฝนตกวันนี้ อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ นักเรียนจะให้เกิดพายุวันนี้เราไม่สามารถกำหนดได้ มันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ สรุปคือ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตต้องการน้ำ อาหาร อากาศในการหายใจและดำรงชีวิตนะคะ มีการเจริญเติบโตและมีการสืบพันธุ์ แล้วก็มีการตาย เราเรียกพวกนี้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิต สอง สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่ต้องการน้ำ ไม่ต้องการอาหาร และก็ไม่มีการเจริญเติบโต ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ นักเรียนคะ วันนี้เราก็ได้เรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตไปแล้ว นักเรียนก็จะพอมีความรู้บ้างใช่ไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นแบบไหน สิ่งไม่มีชีวิตนั้นเป็นแบบไหน ส่วนงานวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนสิ่งมีชีวิตรอบๆบ้านนักเรียนมาห้าอย่าง และให้นักเรียนเขียนสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในบ้านของนักเรียนมาห้าอย่าง ให้นักเรียนถ่ายรูปตอนนั่งเรียน ให้นักเรียนถ่ายรูปคู่กับผลงานตัวเอง ให้นักเรียนถ่ายรูปผลงานตัวเอง เสร็จแล้วส่งรูปลงในกลุ่มไลน์ห้องเรียนของเรานะคะ คุณครูรอตรวจงานอยู่ นักเรียนคะ สำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ